สวัสดีครับ วันนี้ช่องไปแต่ไฮ่โต channel จะพาไปดูน้ำผุดออกจากถ้ำครับผม ถ้ำโพธิสัตว์ครับ อำเภอหนองหินครับผมตำบลปวนพุครับผม เดี๋ยวไปกันครับผมไป เข้ามาซอย เส้นทางโรงพยาบาลหนองหินครับ แล้วก็จะมีป้ายนะครับผมเลี้ยวขวาครับผม นี่ครับผมป้ายครับ ถ้ำโพธิสัตว์ครับผม ไปเลยกันครับ ครับมันจะมีสามแยกหน้าโรงเรียนปวนพุครับผมเลี้ยวขวาครับผม หน้าโรงเรียนปวนพุจะมีป้ายนี่ครับผมถ้ำโพธิสัตว์ ครับผม แล้วก็ตรงไปอีกครับ ป้าย นะครับตรงมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาเจอ นี่ครับผม รถออกมาเนี่ยครับถ้ำโพธิสัตว์นะครับผมนี่มีป้ายนี่ครับผมป้ายซ้ายมือแล้วนี่ครับ ถึงแล้วครับเดี๋ยวไปเลยครับ
เดี๋ยวไปเลยครับ
ครับผม
ครับผม
go go ว้าว ถึงกันแล้วครับผมรถเยอะมากครับวันนี้คนก็เยอะครับ
วันอาทิตย์ไง
วันอาทิตย์ไงครับผมคนมาดูเยอะครับผมเดี๋ยวหาที่จอดกันก่อนครับผมไปกัน ครับผมเราก็ได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับบริเวณวัด นี่ครับคนเยอะมากครับวันนี้ฝนหยุดตกนี่ครับตรงน้ำผุดจะออกตรงนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆกันครับผม นี่ครับโอเคครับไปครับ ดูบรรยากาศ ครับผม เราจะพาไปดูน้ำ ครับเด็กๆมาเล่นเยอะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ครับผม น้ำจะมาจากข้างในถ้ำนะครับ น้ำจะออกมาจากภายในถ้ำเลยนะครับ ไปดูน้ำมันจะออกตรงไหนไปดูกันครับผม ครับเด็กๆเล่นน้ำเยอะเยอะมากครับ ครับ น้ำ อ๋อ นี่ครับผมน้ำออกจากตรงนี้ครับผม น้ำผุด ออก น้ำจะผุดออกจากตรงนี้นะครับ อยู่บนถ้ำครับ ก็ลงไป ข้างล่างครับเด็กเยอะมากครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับผม ก็ หลังจากพายุ เข้ามาหลายวันครับ นี่ครับ เป็นน้ำออกจากถ้ำมา เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับผม พาไปดูข้างนอก อยู่บนเขามีภูด้วยครับผม มีบันไดพญานาคลงไปครับ ไปดูวิวข้างล่างครับ นี่ครับ บรรยากาศ ฟ้าใส พาน้องเดินขึ้นไปเลย พาน้องเดินขึ้นไป โอ้ดูเด็กๆเล่นครับผม ฟ้าใสครับ ปิดคลิปก่อน ครับผม ดูฟ้าใสขึ้นไปอีกรอบ ครับผม น้ำจะขึ้นมาตรงนี้ครับผม เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะครับผม นะครับผม น้ำธรรมชาติครับ ออกจากถ้ำ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ช่องไปแต่ไฮ่โต channel ด้วยนะครับ นะครับ ดูเด็กๆเล่นน้ำครับ กลับบ้านครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค